เอาเลยแค่สวัสดีคุณผู้ชมนะกับพบกับแม็กก็คิดนะ part หกนะครับจาก part ที่แล้วนะฮะเราจะต้องนำดิงกี้ดีไปสู่ฐานชีสนะฮะวันนี้เราจะ rush เขาเรียกว่า rush ไปยังฐานทัพของชีสเลยนะจะไม่มีแวะข้องเกี่ยวอะไรทั้งสิ้นแล้วฮะเพื่อที่จะให้เนื้อเรื่อง <laughs> ได้คืบหน้าทันทีนะเอาเป็นว่าผมจะพยายามรอบนี้จะพยายามแล้วจะไม่แบบว่า วอกแวกโดยเปล่าประโยชน์เดี๋ยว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  จะเอาใช่ไหมเนี่ย คือมันจะเอาไงคือเราก็ต้องจัดการมันก่อนลงมา ลงมา ลงไม่ลงอือหือดูมันเฉียวไปเฉียวมา มาหลบก่อนโอ้โอ้ก่อนโอ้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 ยขา ขานี่ไปแล้วอย่าเพิ่งยุ่ง นั่นแหละ ถูกต้อง เอาก่อนแล้วกันมันกวนบาทาเกินไปหน่อยครับโอเคโอ้โหหน้าจุ่มลงไปในไฟอย่างนี้เลยเหรออาจจะโหดปานนั้นโอเคแม็กได้เวลาแล้วนี่ขนาดพยายามไม่แวะเนี่ยโหคันนี้มันไม่มีในตัดนี่ขับไม่มันเลยปกตินี่จะขับแบบเสยเนินเขาลงมาโป้งป้างอะไรอย่างงี้คันนี้ทำไม่ได้เลยเดี๋ยวกลับไปฐานจีดเมื่อไหร่นี้ต้องเอาไปย่อยแล้ว <laughs> แล้วเข้าทางนี้ได้ไหมเนี่ยเรามาทางตรงนะเราไม่ได้ไปตามทางทางนี้ครับโอ้โหถึงสักที แหมอยากรู้ว่าหักห้ามใจตัวเองก็ได้ด้วยมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกไม่ใช่ว่าขับมาตั้งนานตกตึกตายนี่เศร้าเลยอ่ะเออเฮ้ยนี่บ้านอย่าบอกนะสร้างบ้านให้
No, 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 no! You leave him alone! Dinky Dee's a friend! He's not for eating!
เอาจะกินหมา อ่าเนี่ยชัมบักกี้นะรถของชัมแล้วก็หมาสามารถใช้หากับดักระเบิดได้นะครับอ่าต่อไปก็เราจะต้องเติมแต่งรถของเรานะครับเพื่อให้พร้อมที่จะบุกเข้าไปในจอนะฮะก็เราต้องมาตรงนี้เพื่อหาชิ้นส่วนไปไม่ช้ำเลยดีกว่า อ่าตอนนี้ไปเลี้ยวขวานะครับก่อนอื่นผมว่าเราไปหาไอ้นี่ก่อนไหมไปเขาเรียกว่าอัพเวลไม่งั้นนี่เดี๋ยวกากสู้พวกวอลบอยไม่ได้นี่เจ๊งเลยฮะแผ่นดินทะเลทรายตรงนี้นี่มองกี่ครั้งก็แบบ รู้สึกแบบ อุ่นเข้ามาในจิตใจฝุ่นของมันที่กระทบเข้ามาในม่านตานั้นทำให้สายตาผ้ามัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเอ่ย นี่อะไรเอ่ยป๊าบอือหือนี่เขาเรียกแวะแบบอือหือเอ้าไม่ตายเหรอเดี๋ยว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  ไม่ตายมันไม่ตายลงมา ลงมา เฮ้ย ชาร์จ ปาบอีกที่ปาบอีกที่ปาบเอาตายแล้ว ไอ้คันนี้เราสามารถเอาไป ย่อยที่ฐานแล้วได้ไหมเนี่ยตรงนี้มีไอเทมไม่เก็บด้วย ครับเศษเหล็กสามชิ้นนั่นไงเจอนาคอมอยู่บน เอ่อบนเขานั่นแหละ นาคอมผมมาหาแล้วขับเข้าไปได้หรือเปล่า ต้องปีนเหรอหรืออะไรโอ้โหต้องแทรกตัวเข้าไปอีกอยู่นี่ stay here เราต้องไปอัพเวลนะฮะมาแล้วนะคอมโหจุดอะไรเนี่ยเทียนเหรอเนี่ย เล่นของซะด้วย
Once you had everything.
เมื่อเจ้ามีทุกสิ่ง
Purpose,
เป้าหมาย
love,
ความรัก
family and friends.
ครอบครัวและผองเพื่อน
They ripped it all from you.
พวกมันก็จะเอาทุกอย่างไปจากเจ้าหมด
You drifted far from what you were.
เจ้าลอยมาไกลจากสิ่งที่เจ้าเป็นแล้ว
But you still lie inside,
แต่ยังมีตัวเจ้านอนอยู่ข้างในอยู่
dormant,
อยู่นิ่ง
waiting to rise again.
ๆ รอเวลาที่จะพังงาดอีกครั้งหนึ่ง
This is what I am.
ไม่หรอก นี่แหละสิ่งที่ฉันเป็น
Maybe not.
อาจจะไม่ใช่
Perhaps you fear him you carry inside.
บางทีเจ้าอาจจะกลัวเขาที่อยู่ข้างใน นั่น
That he'll hurt you with his weakness.
ทำให้เจ้าเจ็บด้วยความอ่อนแอ
Enough.
พอแล้ว กูมาอัพเวลไม่ได้มาโดนไซโค
Very well. Let's have a peek what you've hidden within.
มาดูกันดีกว่าว่าเจ้าซ่อนอะไรไว้ข้างใน
Come out.
ออกมาสิ เออ อืมจะอัพเวลทีก็ต้อง <laughs> พ่นอัดหน้าอย่างนี้มันเหม็นนะเนี่ย รู้ตัวไหมเนี่ย อัพไปนี่เข้าไปครับ เฮ้ย เรามีสิบสอง point เหรอ นี่อัพพอแล้วหนึ่งใช่ไหม อัพแทบจะเต็มหมดแล้วเนี่ย <laughs> ได้ point มาอัพนี่จะเต็มหมดแล้ว โอเค confirm แบม เก่งขึ้นเป็นกอง เวลสิบแล้ว เอามีเครื่องแต่งตัวเพิ่มนะครับ ขอดูหน่อยได้ว่าเป็นชุดอะไร โอ้โห อย่างเท่มาก ปลาร้าหล่นคนเจ็ดสี ซื้อเลย อ่า เรียบร้อยครับ มีหัวอันใหม่ด้วยเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> เป็นมนุษย์ยุคหินเลย โอ้ยิ่งมาก เอ้ย ไม่เอา ใครจะไปใส่เรา ยิ่งมาก ยิ่งแบบรุงรังทั้งตัวปะเนี่ย อืม ไม่ไหวแล้วนะแม็ก มีนี่ครับ การเคาน์เตอร์แบบต่อยแล้วกระดูกหัก อืม สุดยอด จัดไป เหลือตังค์เท่าไหร่เนี่ย เหลือสองร้อย <laughs> ชิบหายแล้วแม็ก ตังค์หมดแล้ว อันนี้เพิ่ม damage ตอนเคาน์เตอร์ อ่า จัดไป เรียกได้ว่าเต็มตัวไปหมดแล้วฮะ แล้วก็ตังค์ก็หมดแล้วด้วย ไปกันเถอะ รู้สึกสดชื่นขึ้นเป็นกองเลยตอนนี้ ช้ำ รอนานไหมจ๊ะ ต้องมา mark จุดใหม่นะ ไปยังตรงนี้ ซึ่งมีค่าย โอ้โห ต้องผ่านค่ายค่ายหนึ่งว่ะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห สองคันเลยเหรอ ไม่เอา ไม่ยุ่ง เราจะไม่ยุ่ง ไม่เอานะจ๊ะ เป็นก่อน เอ้ย อันนั้น เรานี่อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง ส่องอยู่นี่ โอเค มาด้วย เฮ้ย เดี๋ยวมีคนมาเอ้ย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 โอ้โห โอ้โห ถ้าจะเอาขนาดนี้ ลงมา ลงมา ยังอีก บอกให้ลง ไม่ลงใช่ไหม เดี๋ยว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 ใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็น ได้ทุกคน ลงมา อืม ปิวเลย ป๊าบ ยังไง เข็ดไม่เข็ด เข็ดไม่เข็ด นึกมา เออ ดีด <laughs> ตายหมดงานนี้ อืม ชนบังเกอร์เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าได้อยู่นี่หว่า ไป เฮ้ย ป๊าบ โห ต้องชนสองที เตรียมตัวพังนะโว้ย เศษเหล็กไปโดนในคนข้างล่างตายไปเนี่ยน้ำมันจะหมดแล้วเหลือครึ่งถังแล้วตอนนี้เอ้ยแต่มีอีกถังหนึ่งอยู่ข้างหลังนี่หว่าแป๊บหนึ่งนะมันอาจจะเป็นค่ายอะไรสักอย่างให้เราเข้าไปหรือเปล่า มีคนส่องอยู่ตรงนี้ด้วย ไปดูซิเผื่อเขามีคำแนะนำอะไรดีๆ นี่ไง <laughs> เวลาบุกค่ายนี้เป็นแคมป์ใหญ่นะที่สร้างอยู่ภายใต้พวกเทวรูปเขาเรียกว่าอะไรวะอนุสรณ์อนุสาวรีย์อะไรพวกเนี้ยนะฮะจำนวนมากมันถูกป้องกันโดย Top Dog นะฮะแล้วก็ในข้อมูลบอกว่ามันแพ้ไฟอืมการป้องกันแน่นหนาใต้ดินแล้วมันมี sniper อยู่ข้างหน้า อาจจะมีทางเข้าอยู่ด้านหลัง เป็นแน่แท้ นี่ควันอะไรเนี่ยทำไมเหมือนไฟไหม้เข้าข้างหน้านี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่เลยครับ เดี๋ยวขอส่องดูก่อนโหแล้วกระสุน snipe เหลือเท่าไหร่เนี่ย พระเจ้าจอร์จเหลือนัดเดียวเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหเรียกได้ว่าเพียบเลยครับตรงนี้ ถ้ายิงถังนี้เกิดอะไรขึ้นแบมอื้อหือ เออโอ้โหมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้วใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไปเข้าทางนู้นดีกว่า ว่าตรงนี้เราทำลายมันได้หรือเปล่า ดึง ปาบ อึด เรียบร้อย วู้ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอือหืออือหืออือหือเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เข้าไปใกล้ ดึงมันลงมา ปาบ อ่าเรียบร้อย ไปแล้วสองเท้า เหลืออีกกี่เท้า เหลือเท้านี้มันไม่ใช่เท้ามันเป็นคน เฮ้ย ดึงลงมาปาบอือหือหล่น โอเคค่อยๆถอนไปทีละอัน <laughs> กระสุนสไนหมดเราต้องใช้วิธีนี้โอเคไปต่อไปใกล้ เท้านี้ ดึงลงมา ปาบ หมดยังเหลืออีกเท้าหนึ่งนู้น หนีก่อนไม่ใช่เท้านี่หว่าสไน ลงมาเออ เรียบร้อยหมดแล้วครับแล้วก็ไกลๆยิงไม่โดนใกล้ๆก็ไม่โดนอีกเดี๋ยว สงสัยต้องเก็บกระสุนสไนก่อนหรือไม่ต้องลงดีกว่านี่ไงกระสุนเปล่าวะสไนหรือเปล่าโอ้โหสุดยอด นี่แหละครับ แปมเออกระตุก ไปเด้อ ช้ำอยู่นี่แหละ ฉันลุยเองฮัลโหล ทางเข้าข้างใต้เดี๋ยวเดี๋ยว ปาบโยนอะไรมาใจเย็นๆนะ อืมบล็อกแบบกระดูกหัก อัด สุดยอด โอ้โหรู้สึกสดชื่นยังบอกไม่ถูกเอาถังมาเลยจะหวดได้แคมโยกเลยคอยดู ไปแม็ก โอ้โห น่าจะใหญ่น่าดูตรงนี้ครับ ไปมีบอสซะด้วยท็อปด็อก ไอ้ท็อปด็อก มีที่ฟาร์มชั้นเลิศ มาฮัลโหล ท็อปด็อกอยู่หรือเปล่าโอ้โหนี่มันอะไรเดี๋ยวยังไม่ทันจะจุดเลยโยนซะแล้ว ใจเย็นๆนะอือหืออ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 ือ อือหือเฮ้ยเดี๋ยวบล็อกได้จ้าอือหือเอามาเลยโอ้โหมันฟูลี่ฟูลี่อือหือ ไปอย่ามาถีบอย่า อือบล็อก อัดอือหักขา อือหน้าแตกหน้าแตกอือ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 ชาร์จ อือหืออีกที่ปาบบล็อกไอเหลืองนี่มันตายยากจังเลยยังไงบล็อกอีกทีปาบฟูลี่อีกแล้ว จับทุ่มหน่อยจับทุ่ม จับทุ่ม เฮ้อเฮ้อเฮ้ย โอ้โหใจเย็นๆสิ ทีละคนทีละคน อือมันตายแล้วแม็กใจเย็น เอาวิ่งขึ้นมาโอเค มันมาก มันแบบรู้จะมันขนาดไหนแล้วเนี่ยกระสุนด้วยขอบคุณจ้า sniper ด้วยครับ แหมเมื่อกี้ถ้าได้จุดก่อนแล้วปาใส่นี่น่าจะสนุกกว่านี้นะฮะเฮ้ยนี่มัน อ้าว โอ้โหมีก็ไม่บอก ใช้ปลาใส่อะไรเนี่ยใส่นี่เหรอ ได้เลยเดี๋ยวต้องไปใกล้ จะปาโดนไหมเนี่ยปาบแบมโดนก็บ้าแล้ว เอานี่แล้วกัน ไป ไม่โดนอีก อะไรกันนักหนาเนี่ยมันจะปายากไปไหนนี่แน่เอ้ยเด็ดเด็ด ใจเย็นนะเรา ไม่ได้มาเพื่อฆ่าตัวตาย เฮ้ยนั่น นั่น แบมเออ ไม่ต้องไปเอามาเพิ่มมาดิไม่ได้เลย มีเยอะเฮ้ยเสียงอะไรวะข้างล่างเหรอ เอาอ่ะได้เอาอาวุธชิ้นนี้ในการตีแล้วมาโอ้ยปลาได้เหรอ ปาบโอ้โหจับเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โห ทำอย่างนี้ได้ด้วยสุดยอด กรงหมานะใครเลี้ยงหมาเนี่ย เอากลับไปให้ดิงกี้ได้ไหม ท็อปด็อกอยู่ไหน เพียบเลยครับสนงสไน นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยดึงสะพาน ปาบปาบปาบ เฮ้ยข้ามไปฝั่งนู้นได้ชั้นบนโอ้โหสูงมาก แล้วบันไดตรงนี้ขึ้นไปทำอะไรวะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางหลักนะฮะ โอเคแต่มันมีสลิงโหนลงไปเดี๋ยวเสียงอะไร อร่อยโอ้โหนี่ไงดีนะขึ้นมาก่อนเออ ไหน มีคนเห็นเรา ชึบ เฮ้ย เสียงอะไร เสียงมันเหมือนมาแถวนี้เนี่ย หรือเปล่า นั่นไง โอ้โห ต้อนรับ อุ๊ย อะไรนะอย่าอย่า โอ้ยน่าได้หยิบถังมาด้วยเมื่อกี้ แหม ไม่เป็นไร Never mind Never mind อัด โอ้โห อัด อย่างนี้เลยเหรอ ไม่ต้อง ไม่ต้อง อัดนี่ก่อน ไม่ต้อง เอาอาวุธมา เอ้ย อาวุธมันปลิวไปด้านล่าง ไอ้บ้า เอ้ย อัดมัน เอาวะฟูรี่ยัง ยังอีก ยังอีกเหรอ หืม ไม่ต้อง อือหยิบอาวุธก่อน หยิบอาวุธ หยิบ หยิบ โอเค นั่นแหละ ไม่ต้อง หลังก็มา อืม อืมตีโอ้ย เอา เอา เอาใช่ไหม เอาใช่ไหมอ๋อนี่ก็เอาใช่ไหม หลังแหวน อืมอืมอืมนี่ก็เอาอีกอืมมา ป๊าบโอ้โหกำลังจะตี อืมอืมไม่ต้อง อืออือโอ้โห หลังแอนอือป๊อกไอเหลืองนี่ตายยาก ตายเย็นยังไง อ้ออย่าเออไอเหลืองไม่ต้อง เออ อย่าทีมได้ แม็กเอ้ยแม็ก โอ้โห ดื่มน้ำเลย ยาวไป กว่าจะเต็มหลอด น้ำนี่หมดแก้วแล้ว เออสดชื่น
Drying out. Need water.
เออ รู้สึกว่าเวลาเรา ชาร์จ ชาร์จตีอย่างเงี้ยมันจะช้านิดนึงนะทำให้แบบว่า แล้วกดคลิกขวาบล็อกไม่ได้ด้วย โดนโจมตีบ่อยหน่อย ถ้าไม่ชาร์จก็ไม่มันอีกไม่มันเรื่องมากขนาดนี้วะเนี่ยฮะ ข้างบนโอ้โหอาหารหมาอุ๊ยไม่น่ากินน้ำเลยเดินมาก็เจออาหารหมาแล้วครับ ไปข้างบน ค่าย ไม่มีชั้นใต้ดินเหรอ เท่าไหร่แล้วเจ็ดแล้วครับ ท็อปด็อก ไอหมาบ้า ถึงแล้วเนี่ยท็อปด็อกคือชั้นบนสุดหรือเปล่า นี่ยังไงเล่า โอ้โหอะไรใครพ่นสีมาเนี่ย ฝั่งนี้ต้องมีเอาไม่มีเฉย เฮ้ยน้ำโอ้โหโซน่าอีกแล้วย่าเต็มแก้วพอดี สุดยอดได้อาวุธขึ้นมาด้วย โหนี่มันลาน boss fight ชัดๆถ้าจะขนาดนี้นั่นไงเข้า cutscene โอ้ โห
So you've killed your way here,
ขึ้นมาในหาที่ตายชัด
just so I can pleasure myself with your twitching corpse.
ๆข้าจะปรนเปรอตัวเองด้วยศพของเจ้า มาเลยดีกว่ามา โอ้โหอาวุธมัน พระเจ้า ดูอาวุธมันโอ้โห แพ้ไฟเหรอ ได้เลย มีไฟตรงไหนอะ หรือว่าต้องล่อมาที่จุด นี่นะ นี่นะ โดนไฟแล้วป๊าบอุ้ยโอ้โหโดนเองเดี๋ยวหลบแป๊บ โอ้ อือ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 ฟูลี่ฟูลี่ฟูลี่อือโดนไฟ ป๊าบโอ้ อย่าอือ อัด มาเลยอือโอ้โหหลบได้ หลบได้อืมโคตรถึก ถึกไปไหนเนี่ยอืมชิบหายอุ้ยอุ้ยไฟไหม้อย่าอย่านั่นเนี่ยโดนไฟ โดนไฟคลิปย่อ หัน ยังไงดี เอาอีกไหมมาฝั่งนี้มา มาฝั่งนี้มา โอ้ยอย่าหลบได้ เราจะวิ่งยังไงให้มันโดนไฟดีอือหือหือ หือรู้ละรู้ละ มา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  ไฟเผาแล้วเว้ยป๊าบ โดนเราหรือเปล่าอย่าพึ่งใจอุ้ยโดนไฟแล้วโดนไฟ อัดอัดอัดหลบแป๊บ เก็บมามาไหนวะไฟอยู่ไหนไฟอยู่นี่ Come on man โอ้โหโดนพอดีโดนพอดี ไฟหยุดหยุดโอเค เฮ้ยอย่า ไม่ได้แดกก็บอกเลย อือหือมึนสตันแล้วปล่อยมาโดนไฟอ้าว ทำไมอันนี้มันไม่เผาทำไมไม่เผาหลบแป๊บโอ้เกือบโดน ของหมดมา มามาเผายังเผาเร็วอุ้ย อุ้ยใจเย็นเฮ้ย ไปโดนไฟโดนไฟยังอีก โอ้ย ใจเย็นหลังแอนหลังแอนเฮ้ยหลบหลบโอ้ย โดนไฟเร็ว แบม ค่อนข้างยากเหมือนกันนะเนี่ยต้องให้มัน อย่า โดนไฟ โดนไฟปาบหลบโอ้ โดนไฟเอออย่าพึ่งเออ จุก จุก กำลังจุก อย่าพึ่งหลบอืม เฮ้ย โหสตันปาบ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 หลบแป๊บอือเกือบไปแล้ว ไม่มีอาวุธให้เลยวะเนี่ย ใจเย็น หลบหลบแบมโอ้โหไฟไหม้ไฟไหม้ได้เวลาอัดอืม อัดโอ้หลบแป๊บ อย่าตีคนตีคนอือ เฮ้ยย่อหลังแอนโดนไฟ ไม่โดนไฟ มาตียังตียังอือหือไม่ได้แดกบอกเลยเฮ้ย กองกำลังละหลวมละหลวมละหลวมอืออืออือหลบหลบ เฮ้ยย่อโอ้ยเกือบเอื้อไฟไหม้ใจเย็นๆอือกินแป๊บนึง สดชื่น เข้ามาเลย เข้ามาเลย หลบแป๊บ ละหลวมแล้ว ละหลวม เฮ้ย กด อี เฮ้ย อือหือ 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 โอ้ <laughs> กะโหลกแตก อืม คิวท็อปด็อกเรียบร้อยครับ เออ โคตรมันเลย boss fight ชิ้นแรก โอ้โห ได้ ได้อะไรมาด้วย หกสิบเหล็ก เฮ้ย เราอาวุธมันใช้ไม่ได้เหรอ ว่าไปเราก็มีปืนเออ น่าจะใช้ปืนเมื่อกี้นี้ ลืมเลยครับ มีของให้ loot ข้างหลัง เดี๋ยว ตรงนี้หรือเปล่า ปั๊บ ปั๊บ ฉุนเฉียว มีแน่นอนนี่ไง โอ้ ท็อปด็อกมันทำอะไรแถวนี้เนี่ย นี่ หนึ่ง สอง สาม นั่น ของ loot ร่ำรวย ร่ำรวย โอ้โห มาเป็นกล่องเลยทีนี้ อื้อหือ เปิดมาทำให้พีค อะไร โอ้โห สิบแปด โบนัส อ้าว โอ้โห ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สุดยอด โอ้โห เก็บครบได้ไงวะเนี่ย เราขึ้นแบบนี้ไปกราบไหว้บูชาได้ไหม <laughs> กราบไหว้ชาบู โอ้โห เป็นรูปปั้นหัวขาดด้วยครับ นี่กลายเป็นแคมป์เราไปแล้วหรือเปล่า ยังมีของให้รู้ดิ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะหน่อย อีกชิ้นหนึ่งครับตรงนี้ เรียบร้อย ครบแล้วจ้า รู้สึกอิ่มเอมใจมากตอนนี้ครับ ทีนี้เข้าภารกิจได้อย่างสบายใจ ช้ำ นายต้องไม่เชื่อแน่ว่าฉันเจออะไรบ้าง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ะอะ What? อะไรวะเนี่ย มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ถลายตกเขาตาย ดีนะมัน save ให้ เราเก็บของกันหมดแล้วครับ อ่า เรามาจับจ่ายใช้สอยนิดนึงนะ ซื้อ double barrel มาเลยครับ อัด execute ใส่ศัตรูที่ล้มอยู่ได้เลยนะฮะ ไปกันดีกว่าช้ำ shotgun เรายิงได้สองนัดแล้วนะ รู้ยัง นี่ยังไงเล่า ฮัลโหล เราต้องปล้นมาเลยนี่ โอ้โห เพียบเลย เพียบเลย stun ย่อบล็อก อัด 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 อื้อหือ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ใจเย็นนะ เดี๋ยวเพิ่งมา เฮ้ย หลบไปไหน บล็อก อื้อ อื้อ เฮ้ย บล็อก อัด หลบ อื้อ ผิวเหรอ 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 ผิวใช่ไหม เดี๋ยว อย่าหลบ อย่าหลบมาก อย่าหลบมาก บล็อก อัด ตายครับ นี่ไง
I don't like this place.
ได้แล้ว Car Body Unlock แล้วนะฮะในในโรงเก็บรถนะฮะมีถังอะไรบนนี้ด้วย หืมหืม หืม ของของฐานทัพจี๊ดอีกแล้ว quest ต่อไปนะต้องใช้เศษเหล็กห้าร้อยนะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณเกือบสองร้อยรู้สึกว่ามีคนบอกว่าไอ้รถไอ้รถฟันเฟืองนะสามารถปล้นแล้วก็ ขับกลับฐานทัพจี๊ดได้นะ มันจะทำให้ได้เศษเหล็กมาห้าร้อยเลย ซึ่งจริงหรือไม่นั้นอันนี้ต้องพิสูจน์ครับ นั่นเลยนั่นอะไรนะเดี๋ยว คอนวอยมาอีกแล้ว ป๊าบ ยิงแบมหนึ่งดอกอีกทีไหมน้อง ข้างหลังเล็งถังป้าบโอ้โหยิงแม่นขนาดนี้ได้ยังไง ตอนนี้นี่หารถฟันเฟืองไม่ได้เลยครับ โหก่อนหน้านี้นี่เจอเอาเจอเอาแล้วก็ยิงทำลายทิ้งไปแล้วสองคัน เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเหรอแล้วนี่อะไรเนี่ยดึงได้เหรอ มันคืออะไรดึงมาแล้ว เอาดึงไม่ขึ้น เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่วาง ยังไม่วางยังอีกอ่ามันดึงไม่ขึ้น อะไรนักหนาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวตายเฉย ยังไม่ทำอะไรเลย ลงมา เดี๋ยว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 รถเดี๋ยวรถพังเดี๋ยวใจเย็นนะทำไมมันดึงไม่ออกครับอันนี้ออกแล้วออกแล้ว โอ้ เรียบร้อยค่อยๆเก็บค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เก็บเล็กผสมน้อย ไม่รู้ว่าคันนี้ไม่รู้ว่าเอาไปย่อยที่ฐานได้เปล่าขับเข้าไปนี่มันจะยิงเราไหมเนี่ย เห็นรถไม่คุ้นเลยยิงเฉย มาแล้วเอาเข้าได้ด้วยอ้าว อ๋อแค่แอดเข้ามาในคอลเลกชันเฉยๆเหรอโอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวไว้คราวหน้าเราจะมาเก็บเศษเหล็กครบห้าร้อยกันนะฮะแล้วก็ลุยต่อนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ See you again today เชียร์ปืนครับผม